B D B D
อืม อือหือ
B D
อะไรเบียร์เบียร์เบียร์เบี ยร์
B D B D B
อ๋อจิบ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 บอก
<laughs> ขำอ่ะ โอเคเล่า
N
จ๋า
เล่าให้แอนฟัง
เบียร์เบียร์เบอ่ะ
N W W
อ่ะ
แล้วไงต่อคะ
แล้วแล้วไงครับแล้วไงอีก
B B O
เอาเหรอ
O
อ่าฮะ
โอ้ยโอ
B B
อันนี้ไงเปิดไฟในกล้อง
ครับ
เขาไปกินญี่ปุ่นมาไง
B
อ๋
เขาเลย เปลี่ยนภาษ
B B B
อ
า
อ่ะ
เบียร์เบียร์
ไม่อย่าบิด
B B
อ๋อเบียร์เบียร์
ไม่อย่าบิดปิดแล้วไปจะมากินได้ปะ
ได้ อ่าฮะ
อ่า
ได้มันจะได้
Ha
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวก็
Tip to be
อ่าแล้วไป
อืม
อันนี้ก็โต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 
เกิดกัน
where you are
อ่า
เออโยโย่อะ
go go
โอ้ยย
โกโก้
to do
แต่ไปกันไปเตอ
อืม อ๋อแล้วเจออะไรมั่งเจออะไรมั่ง
Mama me
อืมมาไปกับมามี่ด้วยอ๋อแล้วไปกับ
เออ
daddy ไหม
Daddy
อ๋อ daddy อ่ะ
บิจบิบิจบิ
บีน่าได้ไหมบีน่าได้ปะ
Mayo
มาโย
ไม่อยู่
อืม
ดีเดดีมาโย
Mayo
มาใหม่
daddy ไม่อยู่อ๋อ
Daddy Daddy
ไม่อยู่
ไม่อยู่
Daddy
อ๋อไม่อยู่อืม
Daddy
น้องไปไหนมาเมียเบียเบียเบ
Mama me
อื
ดากาติมามามี
ม
อืม
Daddy Daddy
อ่า
Mommy
อ่า
อื ม
Daddy
อืม
Mommy Daddy Mama me
อย่า
Daddy
อืม
One
แล้วไงต่อครับ
two
แบะเอ้ยแบะ
four, five, one.
เออแล้วไงคะ